นึ่งหอยแมลงภู่กันเด้อวันนี้ วันนี้ซื้อหอยแมลงภู่มานะคะ หอยแมลงภู่ฝรั่งจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ตัวเล็กค่ะ ตัวไม่ใหญ่ เดี๋ยวเราจะมานึ่งทำน้ำจิ้มแซ่บๆนะคะ วันนี้ เมื่อวานเราไปเจอมาอดใจไม่ไหว เราก็ไม่ได้เอาเจี๊ยะเขานานแล้วเนาะ วันนี้ก็จัดไปหนึ่งกล่อง ราคาจำไม่ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่นะคะ นึ่งหอยแมลงภู่กันแบบนี้นะคะ ใส่ใบโหระพาแล้วก็จะมีใบมะกรูดนะคะ นึ่งง่ายๆในหม้อนึ่งของเรานะคะ มีเล็กๆค่ะหม้อนึ่งเรานะคะ เดี๋ยวเราก็รอให้เขาสุกเนาะเดี๋ยวปิดฝาสักพักนะคะ ปิดฝาสัก 10 นาทีนะคะ เราก็มาทำน้ำจิ้มกันเนาะ เราทำน้ำจิ้มนะคะ เราก็น้ำจิ้มเราไม่มีผักชีอีกแล้วค่ะพี่น้อง เราจะทำยังไง ก็ตามมีตามเกิดเนาะ ตามมีตามเกิดแบบชีวิตในต่างแดนนะคะ การที่จะวิ่งไปซื้อผักชีก็ไม่ได้ใกล้ๆนะคะ ไม่คุ้มกับน้ำมันรถเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมีน้ำปลา มีมะนาวนะคะ น้ำจิ้มหอยแมลงภู่นะคะ ผักชีไม่มีนะคะ นี่ค่ะ แต่ก็อร่อยได้ แค่นี้ก็อร่อยได้นะคะ แซ่บๆค่ะ สีสัน น่าจิ้มไหมคะ ตอนนี้หอยแมลงภู่เราก็กำลังเดือดนะคะ กำลังเดือดนะคะ นี่ค่ะ ยังไม่สุกนะคะ แต่กำลังเดือดนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เขาอ้าแล้วแต่เราอยากให้เขาสุกอีกนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ แล้วก็น้ำจิ้มนะคะ นี่ค่ะ ดูใกล้ๆนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เราไม่จำเป็นต้องมีผักชีนะคะ นี่ค่ะ สูตรนี้อร่อยแน่นอนค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรารอให้หอยแมลงภู่เราสุกนะคะ หอยแมลงภู่สุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ หอยแมลงภู่เราตัวไม่ใหญ่นะคะ หอยแมลงภู่ต่างชาติไม่ใหญ่นะคะ นี่ค่ะ ตัวเล็กๆค่ะ ตัวไม่ใหญ่นะคะ นี่ ตัวเล็กตัวเท่านิ้วนาง นิ้วก้อย นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาจิ้มน้ำจิ้มดูว่าจะแซ่บขนาดไหน มาดูนะคะ น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม โอ้โห ร้อนด้วย แซ่บด้วย น้ำจิ้มสุดยอดเลยค่ะ สุดยอดน้ำจิ้ม ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจกันนะคะ ติดตามเป็นกำลังใจนะคะ หอยแมลงภู่ค่ะ